มาซ้อมกันจ้ามาแบบงัวเงียงัวเงียหน่อยนะเพิ่งตื่น เฟนเฟนฝากขนมมาให้น้องๆเต็มเลย ไม่ได้มาแจกขนมหนึ่งอาทิตย์ขนมเต็มบ้านเลยต้องรีบเอามาแจกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวล้นบ้าน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่เอ็นดูพวกเรานะคะ โอ้โหเราเซ็นที่ปูแล้วขนมมาแล้วนู่น นี่นะคะขอลายเซ็นต้องมีขนมนะคะไม่งั้น เราไม่เซ็นให้นะคะเพราะว่าเรา หิว เธอไม่ต้องโอยของเธอก็ครึ่งหนึ่งแล้วมาเลย ไม่ต้องโอยนะคะของคุณก็ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ คนยกนะคะ น้องแจนพี่ผักพี่ผักหนึ่งพี่
พี่ผัก
น้องแจนให้ผักพี่หน่องหนึ่ง
ขอบคุณค่ะน้องแจน โทรศัพท์พี่อยู่ไหน ไม่ได้เอามาเหรอ
พี่น้องน้องพัทราพร ไอติมหนึ่ง ผักหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ของพี่หน่องนี่ใช่ไหม พี่ปูไอติมช็อกโกแลตหนึ่งว้า พี่ปูพี่ปู
ค่ะ
ใครอะ ได้ยินแต่พี่ภูช็อกโกแลตหนึ่ง
น้องต้นหอมลืมโทษทีโทษทีน้องต้นหอมนะคะ
เออ สมพ่อเขามาทวงแหละ
<laughs> จำไม่ได้ พี่ปู คุณชมพิชา คุณชมพิชา ป๊อปคอร์นหนึ่ง ไอติมหนึ่งเอารสสตอบ้างแล้วกันปู อ่า คุณชมพิชานี่ให้พี่ปูพี่กิ๊ฟพี่แป้นนะคะอย่างละหนึ่งแต่ว่าพี่ปูให้ละ
เดี๋ยวเก็บในรถเลยจะได้ไม่ต้องหิ้วคืน
อ่า คุณต้นหอม มีพี่น้องหนึ่ง เอามาไหมเนี่ยมี
ไม่ถือหรือเปล่า
โอ้ย ข้าว
โคราช
คุณต้นหอมนะคะมีโคราชพี่น้องหนึ่งแพ็ค ทำไหมทำไหมหรือต้องให้นัดไปทำ
เริ่มซื้อมาให้ซื้อครอบครัวมาให้ด้วยนะคะ
ผัดให้พ่อกินหน่อยดิ
ป๊อปสอง
พ่อร้องจะกลับบ้านอีกแล้วหาหมอเสร็จ
มีพี่พี่แป้ง ครบ
กลับไปทำอะไรเนี่ย
ครบแล้ว ครบแล้วนะสองคนนี้ครบแล้ว
ใช่เหรอ
ครบแล้วหมดแล้ว
โอเค
มาพี่ใหม่คุณพี่ใหม่
ขอบคุณนะคะทุกคน
หนึ่งคนเอ้ยสองคนหนึ่งคน
ขอบคุณ คุณต้นหอมคุณพิมพิชา
เอาจำได้วะ
สำหรับขนมนะคะ
จำได้ด้วยอ่ะ
มีสองคนเอง
บ้าแต่เขาชื่อจริงเลยนะ ไม่โกงนะคะทุกคนใครที่สั่งมาเอามาให้ถึงมือแต่บางทีน่ะมันไม่ได้ถ่ายอย่างเงี้ยสอง พลาดไปครั้งเดียวเอง
อันนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่อันนั้นอันนั้นของครู อันนี้เบอร์ห้า
โตไปไม่โกงค่ะ โกงตอนนี้แหละค่ะ ตอนนี้โตแล้ว
<laughs> เออว่ะเออว่ะมุกนี้ใช้ได้ตัวไปไม่โกงโกงตอนนี้
อันนี้ไปคงนั่งเสี่ยวอยู่
คุณต้นหอมฝากก๋วยเตี๋ยวให้พี่โสสามห่อค่ะ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเอาไปขายเอาไปขายที่ร้าน
คุณต้นหอม เอาไปต้มไข่ที่บ้าน ต้มเหมือนมาม่าเลยนะต้มเหมือนมาม่าได้เลยอร่อยอร่อยมาก
พี่สวัสดีค่ะ มีคนฝากของให้พี่กิฟเยอะมากเลยนะคะ
ครบแล้ว
อุ้ยมีคนฝากของให้พี่กิฟต์ด้วย
ไอ้ยะ
มีกุ้งเผาด้วยแต่พี่
น้ำตาจะไหล กุ้งเผา
แต่พี่กินไม่
อยู่ไหนเดี๋ยวเขามาส่งนะ
ใช่เดี๋ยวมาให้แล้วมาส่งแล้วก็ฝากให้พี่นัทด้วยบอกว่าอะไรนะ ให้พัฒนาเด็กต่อไปนะคะ
ไอ้ยะ เกิดเกิดจากการไปแข่งยุทธยาค่ะทุกคน
พี่พี่นัดไหนอ่ะ พี่แกงอยู่นะ
ไม่เสียแรงที่ยืน ยังบอกอยู่ว่านี่ถ้าท้องแปดเดือนไปเป็นโค้ชนะฉันคลอดแน่ๆเธอแบบ แล้วแบบทะยานจะลุกทะยานจะลุกจนแบบ
แล้วน้องบอกว่าพี่ตะโกนดังกว่าน้องอีก
เออเหมือนเล่นอยู่ในสนามอะค่ะทุกคน
บอกทุกลูก
มันลิ
แตงมาแล้ว
ไปไปลีต้องคน
ก็ดูจอดดิโอ้โห
ฝากบอกอีกคนนึงด้วยไม่โอนตังเลย
คนต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเหมือนวันนั้น พืช
ปล่อยป้อยอ่ะ
ดอยดอยเขา
แป้นคุณศิริลักษณ์ฝากให้แป้นไอติมสอง
ปูน
ไอติมสองอ่าป๊อปป๊อปสอง
เฮ้ยไปก็มา ปูนอยู่ไหนอ่ะ
คุณต้นหอมผักหนึ่ง
ค่ะถ่ายไว้นะคะ
คุณต้นหอมผักหนึ่งให้พี่แป้น
เออถ่ายไว้นะ ถ่ายไว้นะ
นี่หนูจะกินอันนี้อย่างเดียว
เออ โอเคงั้น
กินผักกินผัก
แล้วก็อันนี้จะแอบกิน
คุณ คุณชมพิชา ป๊อปหนึ่ง
เฮ้ย อะไรวะ ทุกคนคะแป้นต้องโดนลดน้ำหนักอยู่ค่ะตอนนี้ป๊อปคอร์นเอามาทำแทนได้
ไอติมหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โห ค่ะใต้โต๊ะมาเลย
หนูขออันนี้ได้ไหม
ใต้โต๊ะมาเลย
ไปเอาถุงไม่ดิแป้น
ไม่เธอก็เดินเอาไปไว้ในรถจะได้ไม่ต้องแบก
เออจะไม่ต้องแบบ
เออ
นี่คือ
ก่อน
นี่คือ
หมดยังคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมยังไงนะคะตะโกนฟ้องอย่างเดียวค่ะทุกคนทุกคนอย่าหันหลังนะคะทางนี้แทงอย่างเดียวค่ะแทงอย่างเดียว
ห้ามออกจากกลุ่ม
เดินเดินไปนึกว่าแม่นเลยนะข้างหลังอะมีแต่มีด
โดนแทงอย่างเดียวค่ะ ซุปผลขึ้นรถหมดเลย
ไม่ได้ป๊อปคอร์นไม่ได้ป๊อปคอร์น
อ๋อคือ หนูเห็น
ซุป
เลย
เมื่อกี้เดินไป
ซุปไม่ได้ป๊อปคอร์นดูหน้าซุป ดูทำหน้า
หนูเห็นเมื่อกี้เดินไปที่รถ
มองหน้าด้วย
น้ำอ้อย
เป็นตากล้องที่แบบดีมาก
ไปดีกว่า
ของพี่นุชนะคะพี่นุชสุทัศตาก๋วยเตี๋ยวสามห่อแต่จริงๆพี่นุชชอบป๊อปคอร์นนะทุกคนเออ
ใครอ่ะของใคร
เออใครให้เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะอ่านชื่อให้อ่านก่อนพี่นุชจากน้องต้นหอมก๋วยเตี๋ยวสามห่อ พี่ส่งให้ในไลน์
แบกทีม
พี่ไม่ใช่เดินแบกก็ได้เนี่ย
น้องวาวา น้องวาวาช็อกโกแลต ไอติมช็อกโกแลตให้พี่หนิง
มาซ้อมต่อบอลก่อนด้วยนะ
คุณ
สองพันลูก
คุณเอเหรออ่านว่าอะไร A E Y อ่ะป๊อปคอร์นสองวานิลาหนึ่งพี่คุณน้องโบ
คุณอ้ายคุณอะไรเอ
น้อง โอ้
ได้รางวัลอะไรเนี่ย
The แบก
เจอสองบอล เจอสองบอลสองลูก
ไม่เทสสองบอลไม่พอรีบโบวิ่งมาหลบ
มาซ้อมต่อบอลกับซ้อมเสิร์ฟก่อนเลยสองชั่วโมง
ไม่ ความมั่นใจไปเลยหนึ่งร้อยไงเออ ลิเบโรวิ่งมาต่อค่ะพักบอกลิเบโรไม่ต้องฉันเอง
เดี๋ยวแบกนะครับ
ปีด
เด็กปั้นให้เอง
บะแบกแบกทีมนะฮะ
แบกแบกอะไร
แบกความผิดพลาดไว้คนเดียวหมดเลย สร้างสร้างสร้างแต่ปัญหา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะไปแข่งกันจ้าวันนี้สุทีมจะเจอกับทีมเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็ตามหน้าที่ของเรานะคะเราจะไปกันสองคนสามีภรรยาไม่ได้ค่ะเราต้องไปรับเบอร์สามของเราด้วยนะคะตอนนี้กำลังเข้ามารับเบอร์สามของเราที่บ้านของนางจ้า
สองสอง
เบอร์สองเหรออ้าวแล้วใครเป็นเบอร์หนึ่ง เขาเบอร์หนึ่งเราเบอร์สอง
มันมีสามคนเลยเหรอ
อ้าวก็หนึ่งสองสามไงสามคน
มาคนนี้
โอ้นับไม่นับงั้นพี่กิ๊ฟเป็นเบอร์หนึ่งพี่หน่องเป็นเบอร์สองเอ๊ะหรือพี่หน่องเป็นเบอร์หนึ่งพี่กิ๊ฟเป็นเบอร์สอง
คิดเอาเอง
อ่า งั้นเดี๋ยวเรา เข้าไปรับนางกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านนางแล้วนะคะแล้วก็เจอคุณแม่ค่ะ คำแรกคำแรกที่แม่พูดคืออะไรคะแม่ แม่บอกว่าไงนะ คือวันนั้นใส่ซองค่ะมีแบงค์พันไม่มีแบงค์ร้อยแล้วก็ขอแลกแบงค์ย่อยแม่นะคะแล้วก็ลืมให้จ้าวันนี้ผ่านทำบุญไปแล้วสิบวันแม่บอกเดี๋ยวก็ไม่ได้บุญหรอก
เป็นเรื่องปกติ
นัดโอนเงินให้แม่หน่อย <laughs> เรื่องลืมเป็นเรื่องปกติลืมทำบุญ ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องได้บุญแล้วก็ส่งพัสดุค่ะ
อันนี้เราไม่ใช่ญาติกัน
ยังไม่หมด มีของพี่ปูด้วย น้องมาส อ๋อนี่ของพี่ปู
ห้าตา
น้องอะไรบ้าง
น้องติ๊กกี้ป๊อปหนึ่งผักหนึ่ง
ไว้ผัก
นี่ ผักหนึ่งป๊อปหนึ่งเอาออกไป
นะ
น้องติ๊กกี้ป๊อปหนึ่งผักหนึ่งน้องออยป๊อปหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
อ่า น้องอ่ามันใช่หมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้แหละ หมดแล้วปะ
ใช่เหรอ
หมดแล้วอ่าครบแล้วแล้วก็มีจดหมายน้อยมาให้พี่หน่อง หนึ่งอัน
อันเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง กินดีอยู่ดีพี่หน่องไม่มีอดแน่ค่ะอยากได้อะไรกระซิบพี่กิฟมาได้เลยนะคะ Happy New Year ล่วงหน้าค่ะจากน้องกวา
อยากได้บวยได้ไหม
ได้มีบ๊วยขายนะคะทุกคนอ่าขนมรสใหม่มีบ๊วยกับเยลลี่ใครอยาก
ไม่เอาขนมไม่เอาเป็นขนม
บ๊วยไงบ๊วยกับเยลลี่เอาปะ บ๊วยอร่อย
เอาเออเอาเอา
อ่าโอเคทุกคนบ๊วยกับเยลลี่ ระหว่างที่เราอยู่ในร้านกาแฟนะจ๊ะมีสาวๆมาขอนางถ่ายรูปให้คิดการ์ดด้วย <laughs> เขินเขินเขิน เขินพ่อนัดเขินพ่อนัด เขินพ่อนัดเขินพ่อนัด พี่ถ่ายรูปหน่อย <laughs> เป็นไงคะเรตติ้งนางเป็นไงคะเรตติ้ง
นางเก๊กอยู่นางเก๊กอยู่
เอาละ
เดี๋ยวเราปรบมือหน่อยนะ
เก๊กอยู่เก๊กอยู่ เดี๋ยวปรบมือให้นางหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้เราเข้ามาในสนามแล้วนะคะ ก็เริ่มวอร์มกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้า เบอร์ห้าวอร์มดีๆหน่อย
เชื้อผู้หญิง หมายเลขสิบสองอมรดาเลิศสว่าง หมายเลขสิบห้ามาริกากันทอง หมายเลขยี่สิบโสรยาพงลา ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขหนึ่งสุภตาไพโรจน์ ผู้ฝึกสอนณัฐพลศรีสมุนนาค รายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมสโมสรเกษตรศาสตร์วีซี หมายเลขหนึ่งอมิชยาศรีเดช หมายเลขสามวรสาคงมี หมายเลขสิบเอ็ดภริดาโยควัฒน์
มาดูลูกสุดท้ายนี่คะว่าเราจะสามารถปิดได้ไหมนะคะเกษตรศาสตร์ตบมาทะลุบล็อกนะคะสุพรีมยังปิดเซตแรกไม่ได้นะคะสกอร์อยู่ที่ ยี่สิบสี่ต่อสิบสอง คะแนนนะคะอีกแต้มเดียวสุพรีมจะเก็บเซตแรกไปได้นะคะแต่ว่ายัง จบ เซตแรกไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกนี้นะคะสุพรีมจะสามารถปิดเซตได้หรือเปล่านะคะ
พูดได้พูดได้ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้เอาเสียงพี่ไม่ได้เอาเสียง
เป็นทางฝั่งของเกษตรศาสตร์เป็นคนเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟมา น้องเตยรับบอลแรกเข้าจุดนะคะ เลือกจ่ายโค้งหลังหนิงตี้บิดออกไปค่ะ บิดหลบบล็อกเยอะไปหน่อยนะคะทำให้แต้มนี้ ยังเป็นของเกษตรค่ะ เกษตรสามารถยื้อไว้ได้นะคะ ขยับสกอร์มาเป็นที่ ยี่สิบสี่ต่อสิบสาม ค่ะ
พูดได้พี่ไม่เอาเสียงพี่ไม่ได้เอาเสียง
สุพรีมจะได้เซตนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้อง
ไม่ได้เอาเสียง ปิดเสียงปิดเสียง
รอติดตามกันต่อค่ะสำหรับลูกต่อไปนี้จะสามารถปิดเซตได้หรือเปล่านะคะ เกษตรศาสตร์จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อค่ะ เสิร์ฟมาหาที่น้องเตยเหมือนเดิม รับบอลแรกเข้าจุดค่ะ จ่ายบีดแทรกยอดหลังบล็อกลงไปค่ะ เป็นแต้มของทางฝั่งสุพรีมค่ะ เป็นน้องนุชสุทัศตานะคะ เป็นคนจบเซตแรกนะคะ จบเซตแรกแล้ว
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง
มาดูกันว่า
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรีอีเทคชนะทีมสโมสรเกษตรศาสตร์วีซี
ในเซตที่สองและเซตที่สามนะคะ สุพรีมจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าเนาะ
ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม
มาดูกันต่อเลยค่ะ เซตนี้นะคะทางสุพรีมนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะ ตัวเซตนะคะ เอาพี่วะลงมานะคะ แล้วก็มีน้องปิ่นนะคะ น้องหนิงนะคะ ก็เป็นดาวรุ่งของทีมเรานะคะ เสิร์ฟมาน้องนุชสุทัศตารับไปเข้าจุดจ่ายโค้งหน้าให้น้องปิ่นตียังรับไว้ได้ค่ะสำหรับฝั่งเกษตรนะคะ ยกโค้งหลังมายังรับไว้ได้ค่ะ สุพรีมเหนียว ยกโค้งอีกครั้งหนึ่งตีไปยังเซฟบล็อกค่ะ สุพรีมรับมาได้โค้งอีกครั้งหนึ่งน้องปิ่นตีเกษตรก็ยังเหนียวนะคะ ล้นมาน้องหนิงตีเป็นแต้มของทางสุพรีมค่ะ ลูกนี้ก็ต้องบอกว่า
ผลการแข่งขันในเซตที่สาม
เล่นกัน สนุกมากนะคะแล้วก็ปิดเซตไปนะคะ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรีอีเทค
อ๋อจบแมตช์เลยนะคะสำหรับ
ชนะทีมสโมสรเกษตรศาสตร์วีซี
แมตช์นี้ก็เป็นสุพรีมเอาชนะเกษตรศาสตร์ไปได้ด้วยสกอร์
ด้วยคะแนนยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด สรุปผลการแข่งขัน
สามต่อศูนย์เซตนะจ๊ะ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรีอีเทค
การแข่งแบบใหม่ก็จะเป็นการแข่งแบบไม่เปลี่ยนฝั่งนะคะ
ชนะทีมสโมสรเกษตรศาสตร์วีซีด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เซต
ทั้งสองทีมจะอยู่ฝั่งเดิมจ้า น้องๆนะคะ เอาออกวิลาพาทัวร์ไม่ต้องอาย ฝากขนมให้พี่หน่องด้วยนี่ แต่ว่าพี่หน่องวอร์มอยู่ในสนามนู่นนะคะ มีการแกล้งตายนะคะ พี่กิฟตะโกนเรียกให้แกล้งตายกันพี่เหนือมาแล้วค่ะ
ค่อยๆเดินด้วย
น้องมาสนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องมาสให้พี่ปู ป๊อปหนึ่ง ผักหนึ่ง ส่งถึงที่ ส่วนทางนู้นประชุมทีมกันอยู่ค่ะ เคร่งเครียดมาก ประชุมทีมหรือต่อรองไม่รู้
นี่ไงน้องบางคนเขาให้เข้า
กินอะไร
นั่นดิกินอะไรดี
จริงอะ
โมโม่ไหมโมโม่
แล้วฝากด้วยอ่ะ
แต่ต้องไปจองปูนบอก
เอาเหรองั้นไปก่อนไหมงั้นฉันไปก่อนไหม
เอานมมาโดนศอกฉันน่ะ
เฮ้ยฮันนี่ฮันนี่ไม่ต้องฮันนี่เอาไปเลย
ให้ฉันไปก่อนไหม
ก่อนขี้เกียจจะลืม
ไม่เอาเอาไป
หรือจะให้นัดไปให้นัดไปจองหรือฉันไม่จอง แล้วให้นัดรอไปกับเธอ อะไรนะ ให้ใครไปจองนะ
เธอก็ไปจองที่เธออยากกินเธอก็ไปจอง
แล้วเธอกินไหมเธอรอรอเป็นไอ้นี่นะ
เดี๋ยวตามไป
ปกป้องพี่น้อง
เดี๋ยวตามไป
และตอนนี้นะคะ เราก็แข่งเสร็จแล้วกำลังจะไปกินมอร์มอร์ไปกินข้าวกันค่ะ หลังแข่ง โอ้โอ้โอ้
มันน่ามันห่างกันเยอะเลยนะ
โนซ่าค่ะ อิ่มแล้ว ไม่ใช่เหล้าปั่นนะจ๊ะน้ำมะนาว ทางนี้ไม่กิน กินอะไรคะ
น้ำแดงผสมน้ำโค้ก
อืมจิบมาก แล้วจะไม่แล้วจะป้องกันเหรอ
แล้วจะไม่เป็นโควิดใช่ แล้วเช้าก็ไม่ตื่นเลยซ้อม
พรุ่งนี้ซ้อมเหรอคะ
พรุ่งนี้ซ้อมค่ะ
กี่กี่โมง
โยคะค่ะ บ่ายโมงค่ะ
เสียดายเข้าที่ทำงานไม่งั้นจะไปเล่นโยคะด้วย โอ้เหมือนกัน สามทุ่มนะคะไม่กลับบ้านกลับช่องค่ะเนี่ย สามทุ่มนะคะ ส่วนเราส่วนเราแข่งห้าโมงเย็นนะคะกลับสามทุ่มเหมือนกัน
ถ่ายรูป
เอาไปถ่ายรูป เอ อ่าเจอกันนอกนอกสนามบินบ้าง
อันนี้ สนามบินปิดแล้ว
เจอกันนอกสนามบินบ้าง
เพิ่งไอ้นี่มาเมส
หนูนารอคิว <laughs>
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมาดูไม่ได้ใช่ไหม มา
มันจะระบาดใช่ไหม อ้าวชานมไข่มุกอะไรไม่นี่เหรอ เอาไอ้ที่เราขายอะ อะไรอะ